สวัสดีครับพี่น้องที่เชื่อในพระคริสต์ทุกท่านครับ วันนี้เรามาเรียนรู้ร่วมกันในเรื่องของการดำเนินชีวิต โดยความเชื่อ ต่อจากตอนที่แล้ว <laughs> ไปหาเอานะครับ <laughs> ตอนที่แล้ว ผมยังไม่มั่นใจว่าตัวเองจะจำได้ <laughs> ครับตอนเล่นนะครับมีโฉนดอยู่ที่บ้านนะครับ ก็วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันใน เรื่องแบบอย่าง แห่งความเชื่อ2นะครับคราวแล้วมีแบบอย่าง1ไปแล้วนะครับ แบบพี่น้องจำได้ไหมครับว่าแบบอย่างที่1คืออะไรครับ คราวที่แล้ว เรามาเรียนรู้ร่วมกันในเรื่องของเปโตรเดินบนน้ำนะคราวที่แล้วคงจำได้นะครับ ครับ พี่น้องที่รักครับ วันนี้เราจะนำตัวอย่างของทั้งบุคคลและกลุ่มบุคคล มาเป็นบทเรียนรวมกัน2อย่างนะครับ2ตัวอย่าง โดยเรายังไม่ทิ้งพื้นฐานนะครับ เรายังอยู่บนพื้นฐานการทำความเชื่อให้เป็นความจริง ซึ่งมีอยู่2ส่วน จำได้ไหมครับ 1ส่วนที่เป็นของเรา นะครับ2ส่วนที่เป็นของพระเจ้า ใช่ไหมครับอาจารย์ย้ำบ่อยมากตรงนี้ บางคน หรือแม้แต่บางครั้งผมเองนะครับ ก็ยังลืมว่ามีส่วนของเราที่จะต้องทำ นะครับไม่ใช่รอให้พระเจ้าทำอย่างเดียว นะครับพระเจ้าให้เราอยู่แล้ว นะครับ เพราะฉะนั้น เรายังอยู่บนพื้นฐาน ความเชื่อที่เราจะทำให้เป็นความจริง2ประการนี้ ก็คือ มีส่วนของเราและมีส่วนของพระเจ้า นะครับ พี่น้องเชื่อไหมครับว่าการที่เราจะได้รับมรดก ตามพระสัญญาของพระเจ้า เราใช้อะไรรับ เป็นคำถามก่อน เราใช้อะไรรับเอาพระสัญญาพระพรที่พระเจ้าให้เราเราใช้อะไรรับครับ มือ <laughs> ใช้มือไหม ไม่ใช่นะครับ เรา ใช้ ความเชื่อในการรับมรดก จากพระเจ้า ผมลืมไปเลยนะเรื่องนี้ว่าเอ๊ะ ได้แต่ขอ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 พระเจ้า แต่เราจะรับเราใช้อะไรรับ นะโดยธรรมชาติของเราใช่ไหมจะรับอะไรของผู้ใหญ่ก็ใช้มือ นะโน้มตัวหน่อยไหว้งามๆหน่อยรับผู้ใหญ่แต่เรารับจากพระเจ้าเราใช้ความเชื่อ ไม่ได้พูดลอยๆนะครับ มีอ้างอิงในปรากฏในพระธรรมโรมบทที่4ข้อ16นะครับ ความว่า ด้วยเหตุนี้เองการได้รับมรดกนั้นจึงขึ้นอยู่กับความเชื่อ นะครับเพื่อจะได้เป็นตามพระคุณเพื่อพระสัญญานั้นจะเป็นที่แน่ใจแก่ผู้ สืบเชื้อสายของท่านทุกคน ของท่านในนี้หมายถึงใครครับ อับราฮัมนะครับ ไม่ใช่แก่ผู้สืบเชื้อสายที่ถือพระราชบัญญัติพวกเดียว แต่แก่คนที่เชื่อเช่นเดียวกันกับอับราฮัมผู้เป็นบิดาของพวกเราทุกคน โรมบทที่4ข้อ16นะครับ ปรากฏอยู่ในนี้ เราต้องใช้ความเชื่ออย่างเดียวที่จะรับเอามรดกรับเอาพระสัญญารับเอาพระพรที่มาจากพระเจ้า บางคนก็จะมองว่าเอ๊ะ ความเชื่อเรามีเท่าไหร่มันต้องใช้ความเชื่อมากขนาดไหนที่จะรับเอาพระพรรับเอาพระสัญญาของพระเจ้า มีนะมีคนถามโอ้โหความเชื่อเราไม่พอ ไม่ถึงเขาเลยในความเชื่อนี้ เอาไงดี จริงๆแล้วนะครับ ความเชื่อนั้น ในฐานะที่เราบังเกิดใหม่ นะครับเราเกิดใหม่มาเนี่ย เราบังเกิดจากพระคำ นะครับ ด้วยความเชื่อจากวิญญาณของเรา ความเชื่อมาถึงเราเมื่อเรารับ ความรอด รับเอาข่าวประเสริฐ นะ ด้วยฤทธิ์เดชของข่าวประเสริฐนั้นเราได้กลายเป็นบุตรของพระเจ้า เห็นไหมความเชื่อนั้นเอ๊ะบางคนถ้าคนที่ไม่รู้จักพระเจ้าจะมองว่าเอ๊ะ เรากลายเป็นบุตรพระเจ้าแล้วเหรอเนี่ย ฤทธิ์เดชตรงนั้นแหละครับเรารับด้วยปากและเชื่อด้วยใจว่า เรา เชื่อในพระองค์จะเดินติดตามพระองค์ เชื่อในการฟื้นคืนพระชนของพระองค์แล้วเราก็เป็นบุตรของพระเจ้าเลย ความหมายยาวนะบุตรของพระเจ้านี่คลุมทุกอย่างเลยพระสัญญามรดกของพระเจ้าเป็นของเรา เห็นไหมครับ นี่แหละความเชื่อตรงนั้นแหละมันฝังอยู่ในตัวเราแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้น ฤทธิ์เดชตรงที่ว่าเนี่ยเรากลายเป็นบุตรของพระเจ้าเนี่ยขนาดความเชื่อเดียวกันเนี่ยได้มอบไว้ให้แก่เราทุกคนเลย ที่เชื่อ รับความรอดแล้ว แต่ที่สำคัญที่สุดสิ่งที่เราต้องทำคือต่อไปคืออะไรครับ เราต้องใช้ความเชื่อของเราที่เรามีอยู่ใช้ออกไป นะครับต้องใช้ออกไปนะครับ และสิ่งที่สองที่เราต้องทำต่อจากการรับความเชื่อคือทำให้ความเชื่อในตัวเราเนี่ยมันเติบโตขึ้น ตรงนี้สำคัญมาก สำคัญมากนะครับ เราจะเพิ่มพูนความเชื่อเราได้ยังไง ก็โดย พระคำของพระเจ้า ปรากฏในโรมบทที่10ข้อ17นะครับ แต่ความเชื่อของเราจะเติบโตเข้มแข็งขึ้นในเมื่อเราใช้ความเชื่อนั้น โดยกระทำตาม พระวจนะของพระเจ้า เห็นไหมครับ เราต้องใช้นะบางคนไม่ใช้ความเชื่อพอขอพระเจ้าเสร็จปุ๊บสักพักนึงได้อาทิตย์ผ่านไปยังเฉยๆเอ๊ะบางทีสงสัยหนักเข้าพระเจ้าทำอะไรอยู่ พระเจ้ายังคิดถึงเราอยู่หรือเปล่าเนี่ย นะบางคนขนาดนั้นแล้วก็ทิ้งความเชื่อไปเลย น่าสงสารนะครับ ละทิ้งความเชื่อ ใช้ความเชื่อแล้วยังไม่มีความอดทนที่จะไปถึงตรงนั้น นะครับ นี่คือการที่ ถามว่าเราจะใช้ความเชื่อขนาดไหนที่เราจะรับเอาพระสัญญาของพระเจ้า นะครับ ความเชื่อนะครับ ที่อยู่ในวิญญาณจิตของเราเนี่ย เป็นฤทธิ์เดชที่ เพียงพอที่จะทำให้สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ กลายเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ ฤทธิ์เดชตรงนี้นะสำคัญมาก นะ งั้น เราสามารถใช้ความเชื่อนั้นเปลี่ยนแปลงโลกของเราได้ โลกส่วนตัวเราก่อนนะครับแล้วค่อยเปลี่ยนทางโลก นะครับฤทธิ์เดชตรงนี้เราใช้ได้ เรามาเรียนรู้ตัวอย่างแรกร่วมกันเลย นะครับจะไปอย่างเร็วนะครับ ความพี่น้องครับความเชื่อมีอยู่สองสิ่งที่จะแยกจากกันไม่ได้เลย คืออะไรครับ ความเชื่อกับพระสัญญา แยกกันไม่ได้เลย เราเชื่ออะไรเราต้องเชื่อตามพระสัญญา เชื่อตามพระสัญญาแยกไม่ได้นะครับถ้าเชื่อนี่ต้องมีพระวจนะคำ ออกมา อ้างอิงได้นะครับเพราะนั้นเราต้องใส่พระคำไว้ในตัวเราเพื่อที่เราจะ ยืนยันพระคำยืนยันพระสัญญาของพระองค์ในพระวจนะของพระเจ้าได้นะครับ เพราะนั้น เรา ซึ่งเมื่อเราเชื่อในพระองค์เราจะต้องเชื่อในพระสัญญาของพระองค์ที่มีต่อเราด้วย เราไปดูพระสัญญาแรก ซึ่งเป็นตัวอย่างในวันนี้คือ พระสัญญาที่ว่า รับเอาพระสัญญาโดยความเชื่อตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างของกลุ่มบุคคลนะครับกลุ่มบุคคล เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของ ความเชื่อที่ยึดและทำลายเมืองเยรีโคได้ จำได้ไหมครับ ตัวอย่างนี้ เรามาเรียนในพระธรรมโยชูวาด้วยกันนะครับเรียนรู้ร่วมกัน ในบทที่6ข้อที่2ถึง5นะครับ พระยาเวห์ตรัสกับโยชูวาว่าดูเนี่ย เราได้มอบเมืองเยริโคไว้ในมือของเจ้าแล้ว ทั้งกษัตริย์และพวกนักรบกล้าหาญ พวกเจ้าจงเดิน ขบวนรอบเมือง คือให้พวกทหาร วนรอบเมืองครั้งหนึ่ง เจ้าจงทำเช่นนี้6วัน นะครับ ให้ปุโรหิต7คนถือแตรเขาสัตว์ นะ7คันนำหน้าหีบพันธสัญญาและในวันที่7ในเมื่อพวกเจ้าเดินวนรอบเมือง7ครั้งแล้วให้ปุโรหิตเป่าแตร แล้วประชาชนทุกคน ให้โห่ร้อง ในวันที่7นะครับในวันที่7เดิน7รอบนะครับ ให้เดินโห่ร้องเสร็จแล้ว เมืองกำแพงเมืองเยริโคก็พังทลายเข้ายึดเมืองได้ทันที นี่คือตัวอย่างแห่งความเชื่อ ในข้อที่2เราจะพบว่าพระเจ้าตรัสกับโยชูวาว่า ทรงมอบเยริโคไว้ให้เจ้าแล้ว นะครับ ไม่ได้หมายความว่าโยชูวาและ พลเมืองที่มากับโยชูวาพลอิสราเอลนะครับ จะนั่งรออย่างสบายนอนหลับ กินกาแฟไปอะไรไปไม่ใช่นะ ไม่ได้นั่งรออย่างสบายใจให้ เมืองเยริโคนั้นนะมาเป็นของเราโดยอัตโนมัติเป็นไปไม่ได้ นี่คือ ช็อตเด็ดที่เราเรียนรู้ร่วมกันในวันนี้ในเรื่องของเยริโค ส่วนของพระเจ้าพระเจ้าทำแล้วคือ เรามอบแผ่นดินไว้ให้เจ้าแล้วเมืองเยริโค ส่วนของโยชูวากับ ประชาชนอิสราเอลทำไงครับ พวกเขาต้องเชื่อว่าพระเจ้ามอบให้แล้ว แล้วก็กระทำตามที่พระเจ้าได้สั่งไว้นะ พระเจ้าทำส่วนของพระองค์คือมอบแล้วก็สั่งนะว่าให้ทำอย่างนี้อย่างนี้ เป็นรายละเอียดที่วิธีการที่พระเจ้าให้ไว้ที่ชัดเจนที่สุดว่าเฮ้บางคนบอกว่าพระเจ้าให้แล้วแต่ไม่เห็นมีวิธีการจะต้องทำยังไงแต่ตัวอย่างนี้พระเจ้ามอบวิธีการไว้หมดเลย เดิน7วันนะ6วันนี่วันละรอบ7วัน วันที่7 7รอบแล้วรอบที่7นี่เสียงแตรยาวแล้วก็โห่เลยนะ เห็นไหมถ้าการที่เรามองโดยฝ่ายโลกแล้วถ้าเกิดเราจะเข้ายึดเมืองสักเมืองหนึ่งนี่โอ้โหสมัยนี้ต้องถล่มกัน นะเป็นฟืนเป็นไฟถึงจะได้เมืองมาแต่พระเจ้าบอกให้ทำอย่างนี้ นะครับนี่ตัวอย่างแห่งความเชื่อ นะครับ สังเกตว่า ประชาชนอิสราเอลเขาโห่ร้อง กำแพงถล่มหรือยังครับยังนะ เขาโห่ทั้งที่กำแพงเมืองยังตั้งอยู่แข็งแกร่งมากทหารเต็มไปหมดอยู่ข้างใน แต่ ส่วนใหญ่คนที่เชื่อใหม่ๆหรือเก่าๆก็ตาม จะให้เห็นก่อนว่าเมืองถล่มแล้วพระเจ้ายกให้เราแล้วไม่ใช่ เราต้องเชื่อว่ามันถล่มแล้ว โห่ไปเลยแล้วมันก็ถล่มจริงๆนะครับนี่คือตัวอย่างแรก นะครับ คนมากมายปัจจุบัน ยังคงนั่งรออยู่ที่บ้านเพื่อรอให้บางสิ่งเกิดขึ้นหลังจากเขาอธิษฐานแล้วนะครับ แต่มันไม่ใช่ เราไม่ควรจะนั่งอยู่กับบ้าน นะครับ แล้วรอให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้นก่อนถึงจะเชื่อ แต่ ให้เราอธิษฐาน เชื่อ และทำตาม ที่เชื่อนั้นในสิ่งที่พระองค์ให้ทำตามพระวจนะคำของพระองค์ นะครับ นั่นคือเคล็ดลับ ของความเชื่อในตัวอย่างนี้คือ อธิษฐาน ให้เชื่อ และกระทำตาม นะไปตัวอย่างที่สองด้วยกันเลยตัวอย่างที่สองเราจะมาเรียนรู้ความเชื่อแบบอย่างความเชื่อของบุคคล เป็นความเชื่อเพื่อการหายโรค นะครับ ในพระธรรมกิจการบทที่14ข้อ7ถึง10กล่าวว่า และได้ประกาศข่าวประเสริฐที่นั่นที่เมืองลิสตรามีชายคนหนึ่งนั่งอยู่ใช้เท้าไม่ได้เขาพิการมา ตั้งแต่ในครรภ์มารดา เปาโล พูด ประกาศอยู่ คาเมนดูเขาแล้วก็ มองว่าเขามีความเชื่อพอที่จะหายโรคได้ คือคนง่อยนะครับมาฟัง อาจารย์เปาโลประกาศ อาจารย์เปาโลประกาศอะไรอ่ะ อาจารย์เปาโลประกาศ ข่าวประเสริฐเรื่องความรอดเรื่องการรักษาโรค เพราะพระชนะสั่งว่า จงออกไปสั่งสอน ประกาศและรักษา นะครับ อาจารย์เปาโลประกาศเรื่องนี้อยู่ การหายโรคเกิดขึ้น เมื่อตอนที่เปาโล พูด สั่ง ให้คนง่อย กระทำตามที่อาจารย์เปาโล สั่งว่าจงลุกขึ้นยืนตรง เขาลุกขึ้น นั่งอยู่นะครับตั้งแต่เกิดเลยยืนเดินไม่ได้ แล้วก็เดินไป เฉยเลย แปลกไหมครับ เพราะอะไร การเชื่อนั้นเกิดจากอะไร เกิดจากฤทธิ์เดชของอาจารย์เปาโลเหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่นะครับ เกิดจากอะไรอ่ะ หรือเกิดจากความเชื่อของอาจารย์เปาโล ไม่ใช่นะครับ มันเป็นความเชื่อของเขาเอง อาจารย์เปาโลบอกว่าเขามีความเชื่อพอที่จะหายโรคได้ นะครับ ในนี้มีสองสิ่งเหมือนกันที่ผมเกริ่นตั้งแต่แรกว่าเรายังยืนอยู่บนพื้นฐานส่วนของเราและส่วนของพระเจ้า อาจารย์เปาโลทำสามสิ่งนะครับ ในบทนี้อาจารย์เปาโลทำอยู่สามสิ่ง ในฐานะภาชนะของพระเจ้าไปประกาศข่าวประเสริฐ หนึ่งอาจารย์เปาโล ประกาศข่าวประเสริฐนี่สิ่งที่หนึ่งที่อาจารย์เปาโลทำสิ่งที่สอง อาจารย์เปาโลเห็นว่า ชายง่อยคนนี้มีความเชื่อพอที่จะหายโรคได้ นี่คือการสังเกตของอาจารย์เปาโล สิ่งที่สามที่อาจารย์เปาโลทำคือ สั่งให้คนง่อยลุกขึ้นยืนและก็เดินออกไป สามสิ่งที่อาจารย์เปาโลทำในข้อนี้ แล้วคนง่อยล่ะ คนง่อยก็ทำสามสิ่งเหมือนกัน สิ่งที่หนึ่ง เขาฟังถ้อยคำของอาจารย์เปาโล นะได้ยินถ้อยคำความเชื่อเกิดจากการได้ยินเขาได้ยิน สิ่งที่สองที่เขาทำคือ เขาเชื่อว่าจะหายโรคแน่นอนแบบที่อาจารย์เปาโลกำลังประกาศอยู่ หาย เขาเชื่อ สิ่งที่สามเขาทำไง กระโดด เดินออกไป ทันที เขาไม่สงสัยนะเขาบอกว่าเฮ้ยจริงเลยไม่เดินมาตั้งแต่เกิดแล้วนะ ไม่คิดเขาไม่ได้สงสัยตรงนั้นนะครับ พี่น้องครับ จากตัวอย่างนี้จะเห็นว่า ชายง่อยเขาไม่ได้หายโรคเพราะฤทธิ์เดชบางอย่างที่อาจารย์เปาโลมี แต่เขาเองมีความเชื่อว่าเขาจะได้รับการรักษาให้หาย เขาได้รับ การรักษาโรคจากไหน อาจารย์เปาโลพูด นะพูดอะไรพูดข่าวประเสริฐ และความรอด กับการรักษา นะครับ เคล็ดลับหนึ่ง อันนี้คือคนอื่นเป็นนะ ถ้าเกิดตัวเราไม่สบายล่ะทำไง มีเคล็ดลับปรากฏไว้ในพระคัมภีร์ ข้อนี้ ให้ฝังอยู่ในชีวิตและจิตวิญญาณของเราเลยในฐานะผู้เชื่อนะครับ เราไปดู มีพระวจนะข้อหนึ่งเกี่ยวกับการรักษาที่คริสเตียน ควรจะฝังไว้ในจิตวิญญาณของเราคือ ปรากฏในพระธรรม1เปโตรบทที่2ข้อ24ฉบับมาตรฐานนะครับ กล่าวไว้ว่า ทั้งนี้เพื่อจะให้สำเร็จตามพระวจนะที่ตรัสผ่านอิสยาห์ผู้เผยวจนะของพระเจ้าที่ว่า พระองค์เองได้ทรงรับแบกบาปทั้งหลายของเราไว้ในพระกายของพระองค์ที่ต้นไม้นั้น เพื่อว่าเราจะตายต่อบาปและดำเนินชีวิตเพื่อความชอบธรรมด้วยบาดแผลของพระองค์ พวกท่านจึงได้รับการรักษาหายแล้ว นี่ถ้าเราไม่สบายนะครับปวดหัวเป็นไข้ ด้วยบาดแผลของพระองค์ ลูกได้รับการรักษาหายแล้ว เคยเห็นไหมครับ รอยแผลเฆี่ยนตีที่พระเยซูโดนนั้นคือ การไถ่เราออกจาก โรคภัยไข้เจ็บ ออกจากทุกอย่าง ออกจากอะไรบ้าง ออกจากความบาป ออกจากความยากจน ออกจากโรคภัยไข้เจ็บ ออกจากคำแช่งสาปทั้งปวง สุดท้ายสูงที่สุดคือออกจากความตายฝ่ายวิญญาณของเราเอง5สิ่ง อย่างน้อยที่พระเยซูทรงไถ่เรา ที่ไม้กางเขนนั้น จำภาพนั้นไว้นะครับ ไถ่เราออกจาก5สิ่งแล้วเราจะกลายเป็นผู้ที่อยู่ตรงข้าม สิ่งที่พระองค์ทรงไถ่คืออะไรครับ ไถ่เราออกจากความบาปก็คือเราเป็นผู้ชอบธรรม ไถ่เราออกจากอะไรความยากจนคือเราเป็นผู้มั่งคั่งร่ำรวยแล้ว ไถ่ออกจากอะไรเองครับ สุขภาพ ไถ่ออกจากโรค ไถ่จากอะไรต่อ คำแช่งสาปเราได้รับพระพรที่มาจากพระเจ้าแล้ว ไถ่ออกจากอะไร สุดท้าย ความตายฝ่ายวิญญาณเรา เป็นผู้ที่ ได้รับความรอดแล้วเราชอบธรรมแล้ว เราจะไม่ได้ตายฝ่ายวิญญาณอีกต่อไป เป็นบุตรของพระเจ้า เป็นบุตรที่รักของพระเจ้า มรดกทั้งหลายของพระเจ้าเป็นของเรา จาก ตัวอย่างทั้งสองตัวอย่างที่ผมยกในวันนี้ จะเห็นว่าการเดินในทางแห่งความเชื่อนั้นยิ่งเราเรียนรู้เรื่องของพระเจ้ามากขึ้นเท่าไหร่ เราก็ยิ่งจะเชื่อในพระองค์ได้มากขึ้นเท่านั้น ตัวแปรสำคัญเลยนะครับหากเราจดจ่อไปที่พระสัญญาของพระเจ้าใช้ความเชื่อ และปฏิบัติตาม พระวจนะคำของพระองค์ เราก็จะได้รับเอาพระสัญญา โดยความเชื่อในที่สุดให้เราอธิษฐานร่วมกันครับ พ่อในสวรรค์ ลูกขอขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะคำของพระองค์ ที่ช่วยเพิ่มพูนความเชื่อของลูก และสำหรับสถานการณ์ที่ลูกกำลังเผชิญอยู่ ขอพระองค์ช่วยเสริมกำลังให้ลูกทั้งหลายได้ดำเนินชีวิตอยู่ในความเชื่อแห่งชัยชนะที่พระองค์ประทานให้ ในทุกสถานการณ์ ลูกขอขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงประทานความเชื่อที่มีชัยแก่ลูกทุกคน ขอพระองค์ทรงสอนลูกให้เติบโตในความเชื่อมากขึ้นในทุกๆวัน สรรเสริญพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เอเมนขอบคุณครับพี่น้อง